สวัสดีครับทุกท่านนะ มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะท่านผู้ชม ก็ถึงเวลาที่ต้องนำแบตลูกใหม่นะเปลี่ยนลูกเก่าแล้วนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนาะว่า แบตลูกเก่าเนี่ยเป็นยังไงทำไมผมถึงเปลี่ยนนะ อ่า อันนี้ให้ดูแบตลูกเก่านะฮะอันนี้คือลูกเก่านะใช้ทั้งหมดสี่ลูกนะท่านผู้ชม นี่คือแบตลูกเก่านะ ส่วนอันนี้คือแบตลูกใหม่นะ จริงๆมันมีกล่องมันอยู่นะฮะทุกท่านแต่ว่ากล่องมันที่แถมมากับรถเนี่ย ผมรื้อออกมาทิ้งแล้ว นะครับ เพราะมันนานแล้ว ครับ ผมก็เลยเอาลังเนี่ย ทำเป็นกล่องใส่แทน ซึ่ง มันก็ใช้ได้เหมือนกันเลยเอาลังวางแทน จริงๆกล่องมันก็เป็นแค่กล่องพลาสติกนะเขา ที่เขาแถมมากับตัวรถอ่ะเป็นแบบนี้เหมือนกันกล่องพลาสติกแต่นี่เราเอากล่องกระดาษเอา เพราะว่ากล่องพลาสติกที่แถมมากับตัวรถทิ้งไปแล้ว นะครับก็เลยวางเอาไว้อย่างนี้ขอแค่ไม่ให้มัน หลุดออกจากกันก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะนะครับ ก็เบื้องต้นนะท่านผู้ชม นี่นะแบตลูกเดิมนะลูกเก่านะ สังเกตดูว่ามันจะไม่เท่ากัน นะเพราะว่ามันมีแบตลูกหนึ่งเสียผมก็เลยเอาลูกเก่าที่มันแถมมากับตัวรถเนี่ยมาใส่แทน นะครับตัวนี้ อันนี้คือชุดแบตนะ ชุดเก่านะแปดแอมป์นะท่านผู้ชม แปดแอมป์ มีตัวนี้ยี่สิบแอมป์มาผสมกัน นะครับมาใส่เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งเสื่อมก็เลยเอาตัว เก่าเนี่ยมาใส่แทนมันบวมแล้วล่ะนี่สังเกตดู แบตมันบวมแล้วล่ะนะ มันบวมแล้วก็เลย เอามาใส่แทนเพราะว่ามัน มันถึงแม้มันจะบวมแต่ว่า มันก็พอมีไฟอยู่ นะครับแต่พวกนี้น่าจะเสียหมดแล้วล่ะนะครับแบตน่าจะเสื่อมหมดแล้ว นะเพราะว่ามันขี่ชาร์จเต็มก็ขี่ไม่ถึงไหน นะถึงแค่หน้าปากซอยก็หมดแล้วนะฮะ วันนี้ก็เลย โอ้ฝนตกนะท่านผู้ชม ฝนตกเสียงฝนเยอะแยะเยอะแยะอยู่ อันนี้ผมก็เลยทำ สายขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมสายต่อ นะครับสายต่อขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าทำสายต่อขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งสายที่แถมมากับตัวมันเนี่ย สายที่แถมมากับตัวมันเนี่ยมัน ตัดไปตัดมามันเหลือสั้นนิดเดียวเองนี่ สายที่แถมมากับตัวมันเหลือสั้นๆแค่นี้ ผมก็เลยเอาสายไฟอยู่บ้านเนี่ยมามาต่อให้มันยาวขึ้น มันจะได้เสียบง่ายๆหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองเอาใส่ รถไฟฟ้าดูนะฮะ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมท่านผู้ชม อ่าเป็นเป็นเสียงเครื่องอ่ารถเกี่ยวข้าวนะฮะ รถเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวกันตอนกลางคืนนะแถวบ้านผมเนี่ย เขาเกี่ยวข้าว ช่วงกลางคืนกลางวันมันร้อนเขาว่าอย่างนั้น เขาก็เลยนิยมตอนกลางคืน นี่ผมก็ได้ทำการอนุกรมแบตนะ นี่ผมก็ได้ทำการต่อแบตนะอนุกรมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ก็ลองเสียบเข้ารถดูว่า ต่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมเดาเอานะว่า อันนี้น่าจะเป็นบวก นี่น่าจะเป็นลบ ก็น่าจะถูก นะฮะ ถ้ามันไม่ถูกเนี่ย มันจะบิดรถไม่ไป มันจะไม่มีไฟขึ้น แต่ถ้ามันถูกมันก็จะมีไฟโชว์ขึ้นแล้วก็ชาร์จเข้า เรามาลอง ยัดใส่รถกันเลย นะครับ เป็นแบต ยี่สิบ แอมป์นะที่ซื้อมาเปลี่ยนนะเป็นแบตลูกใหญ่ นะยี่ห้อเดียวกับที่มันแถมมากับตัวรถเลย แบบเดียวกันกับที่แถมมากับตัวรถเลย ลูกใหญ่เหมือนกันเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบนะ นำแบตลูกใหม่นะครับใส่เข้าไปในตัวรถ นะครับอันดับแรกเอากุญแจมาก่อน เอากุญแจรถมาก่อน นี่กุญแจรถนะฮะท่านผู้ชม <coughs> อ่าเตรียมสตาร์ทรถ มา วินาทีสำคัญอุ้ยหนักมากเลย ถ้าแบตของแท้มันจะหนักแบบนี้แหละท่านผู้ชม ถ้าของก๊อปเนี่ยมันจะเบาว่อนเลย อ่า โอ้ซื้อแบตมาลูกใหม่ดูเป็นระเบียบดีเนาะ ลูกเก่านี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อืม โอ้โห มีความรู้สึกว่าเหมือนจะวิ่งเร็วกว่าเดิม อ่ะ เพราะแบตมัน อ่าเสียบไปแล้วนะท่านผู้ชม ไฟจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โหไฟขึ้นท่านผู้ชม นี่ มองเห็นกันหรือเปล่านี่ ไฟขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม ไฟขึ้น อ่าเปิดไฟหน้ารถ เปิดไฟหน้ารถได้ แต่ว่าบีบแตรไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่า ผมได้เอาแตรออกแล้วเพราะว่ามันหนวกหูมากเวลาถอยหลังมันดังตีดตีดตีดนะ ปิดเปิดได้ เดี๋ยวมาทดลองชาร์จ นะชาร์จไฟมันจะติดหรือเปล่า ถ้าชาร์จได้ ก็แสดงว่าผมต่อถูกเนาะ นะเพราะว่าแบตลูกใหม่มาเนี่ยเขาไม่ได้ต่อให้นะ ต้องเอามาอนุกรมต่อเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวหาที่ชาร์จก่อน นี่ที่ชาร์จสี่สิบแปดแอมป์ เดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชมว่าจะชาร์จเข้าหรือเปล่า ฮะ น่าจะชาร์จเข้าอยู่นะ อ่า ชาร์จเข้านะฮะทุกท่าน ถ้าชาร์จไม่เข้ามันจะเป็นสีเขียวนะฮะ นี่มันจะเป็นสีนี้ถ้าชาร์จไม่เข้า แต่ถ้าชาร์จเข้ามันจะเป็นสีแดง นะแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าต่อ ถูกต้องนะฮะ ไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบขับดู นะว่ามัน จะวิ่งได้ดีหรือเปล่า นะครับอันนี้ชาร์จเข้านะฮะสีแดงๆแบบนี้นี่ แดงๆส้มๆนี่ แต่ถ้าชาร์จไม่เข้าหรือว่าเต็มเนี่ย มันจะออกสีเขียวๆมา เดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งกันท่านผู้ชม โอ้ อืมบิดรู้สึกว่า บิดแรงขึ้นนะฮะท่านผู้ชม อือหือ โอ้ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอ้ทางโน้นรถเกี่ยวข้าวนะท่านผู้ชม อ่า โอ้ แรงอุ้ย โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ แบตแรง เออ วิ่งเร็วมาก เอฟ ซี ทุกท่านวิ่งเร็วกว่าเดิม เพราะว่าแบตความจุมันเยอะ อ่ะมันก็เลยบิดบิดแล้วกำลังมันไม่ตกนะฮะ ท่านผู้ชม บิดแล้วกำลังมันไม่ตกนะฮะ โอ้โห โอ้โหเร็วเว้ยเร็วเว้ย โอ้ เร็วมากเลย ท่านผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้ ทางโน้นรถเกี่ยวข้าวนะท่านผู้ชม โอ้ แรงดีเฮ้ย <laughs> แรงมากเลยท่านผู้ชม โอ้บิดได้เร็วแล้วก็ไฟไม่ตกนะฮะ เวลาเราบิดปกติแบตลูกเดิมมันไฟมันจะตกนะท่านผู้ชม โอ้นี่บิดสบายเลย เวลาออกไปงานไปอะไรนี่สบายทุกท่าน ไฟไม่ตกเลย แล้วเร็วด้วยนะ ที่สำคัญ มันเร็วด้วยท่านผู้ชม ปกติผมต้องเสริมแบตห้าลูกเลยนะถึงจะวิ่งได้ขนาดนี้ นี่โอ้โหไม่ต้องเสริมเลย วิ่งเร็วเองแบบออโต้ <laughs> ไอ้หลงก็วิ่งตาม โอ้ สรุปก็คือ ใช้ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็แรง ดีนะไม่ตกนะกำลังมันไม่ตกมันถ้าเป็นเหมือนแบตลูกเก่าแต่ก่อนเนี่ย ผมเสริมไปห้าลูก กำลังยังตก นะเสริมไปห้าลูกนะ ยังบิดไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้เสริมเลยสี่ลูกนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่ามันแบตความจุมันเยอะเนาะ อ่ะ นี่แบตลูกละยี่สิบแอมป์ กับลูกเดิม นะ ไฟอันเดิมเนี่ยลูกละแปดแอมป์นะฮะ เจ็ดสิบสี่แปดแปดสิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แอมป์บวกอันนี้อีกยี่สิบ เป็นสี่สิบสี่แอมป์ อันนี้เป็นสี่สิบสี่แอมป์ นะครับส่วนอันนี้ดิยี่สิบเท่าไหร่ สองสี่หกแปดอันนี้แปดสิบแอมป์รวมกัน กับอันนี้ ยี่สิบกว่าแอมป์ อ่าสี่สิบแอมป์อันนี้แปดสิบแอมป์มันก็เลยต่างกัน นะ โอ้แรงดีเฮ้ย สิ่งที่ผมต้องเปลี่ยนพอดีว่ามีอะไรอยู่เนาะก็คือไฟท้ายนะท่านผู้ชม พอดีว่าไฟท้ายของรถคันนี้เนี่ยมันแถมมากับตัวรถมาเลย มันเริ่มขาดหมดแล้วสังเกตดูเหลือข้างเดียว ข้างเดียวก็เหลือนิดเดียว เหลือสามดวงปกติมันจะเต็มนะไฟท้ายมาเต็มนี่เลย เปิดออกมาทีสว่างเลยสว่างเหมือนไฟหน้านี่แหละไฟท้ายมันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรมีอะไรอยู่เพราะว่ารถ อ่ารถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยหลายคันมันเสียเนาะผมก็จะไปงัดเอาในรถนั่นแหละมาใส่แทน นะครับ มีอะไรอยู่นะ โอเคนะสรุปนะฮะ แบตรถ สามล้อไฟฟ้า นะใช้ แบบยี่สิบแอมป์มันจะเหมาะกับรถสามล้ออันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ของรถสามล้อนะ มันเป็นของจักรยานไฟฟ้าหรือว่าสกูตเตอร์คันเล็กๆนะฮะ แต่ว่าผมเอามาใส่สามล้อเนื่องด้วยช่วงนั้นไม่มีเงินซื้อเนาะ ครับก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อน นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเค เยี่ยมมากนะท่านผู้ชม วิ่งได้เร็วกว่าเดิมแล้วก็กำลังมันไม่ตกเวลาเราบิดก็ขึ้นเร็วเนาะ บิดปุ๊บมันจะไปพุ่งเลย ครับก็ถือว่าเร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้ชาร์จให้เต็มที่เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่ง นะประเดิมความเร็วซะหน่อยนะ <laughs> น่าจะวิ่งได้ประมาณสัก สามสิบหรือว่าสี่สิบนี่แหละ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสี่สิบนะประมาณนี้แหละ นะครับ อ่ะก็โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ